นี่แหละเนาะ ผู้หญิงส่วนหลายจะเปกระตาแหละ เพื่อใส่เครื่องใส่ของได้เนาะ อันเขาเอิ้น อาจอยเนาะ โอ้เฮาอยู่แนวนี้น้ำน้ำนี่เฮาไปเอาอยู่ไสน้ำนี่
เอาแต่น้ำฝนนี่แหละ
เออเนาะอันนั้นคือน้ำฝนที่เฮาตรงไว้ อ๋อแสดงว่าคิดว่ามีน้ำไกลๆน้ำรินน้ำหยังบ่มีเนาะ อ๋อแต่ว่าต้องใส่รถไปตักเอาเนาะน้ำจังได้หรือว่าใส่กระตุกเปมา พอได้ใส่
แล้ว
เออ
ผู้สาวหน่อยมันอายเลยทุกคนเนาะ เอาอยู่ บ่คือกันละ
เอาสบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ เอามื้อนี้เฮายังอยู่ที่หมู่บ้านอ่างอเด้อเนาะ แต่เฮาก็มีโอกาสมาอยู่ที่ท่าน้ำบ้านอ่างอได้เออคืนนี้เฮาก็นอนอยู่ที่เรือนนายบ้านแหละอู้เมื่อคืนนี้ก็อากาศดีๆเลย กลางคืนก็มีเดือนแจ้งเลยท่ามกลางธรรมชาติโอ้ม่วนหลายเนาะ รู้สึกว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งนะที่รู้สึกว่างามหลายเมื่อเฮาได้มีโอกาสได้มาเนาะเฮาจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศที่น้ำ ท่าน้ำเป็นเรื่องเนาะพาทุกคนไปเลาะเบิ่ง อ่าสาวๆหนุ่มๆเพิ่นมาอาบน้ำเล่นน้ำเนาะเนาะ นี่แหละ ทุกมื้อชาวบ้านเพิ่นจะมาอาบน้ำนี่นะ เพราะว่าเอ้ยเป็นน้ำเซละมัง ประมาณ ชาวบ้านเพิ่นจะมาอาบอยู่นี่ แล้วอยู่นี่จะมีไดน้ำแหละ เนาะเขาปั่นน้ำ เขาปั่น มาตักน้ำนะ น้องเพิ่นมาอยู่น้ำ อาบน้ำนี่ สบายเลยเนาะ เบาๆผม บรรยากาศยามสาบน้ำได้เนาะมีหินหลายงามดี น้ำไหลตลอดกาลเลยเนี่ย ยามแล้งยามฝนนี่ไหลเลยนะเนาะ อืม ข้างเป็นน้ำลำใหญ่นี่น้ำเซละมังนะ นี่แหละวิถีชีวิต ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นเนาะ เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็ต้องใกล้น้ำ แม่น้ำเนาะมีน้ำไกลน้ำห้วยน้ำห้อง ว่ายังจะสะดวกสบายในการ อ่า ใส่แหละเนาะในการอาบในการ อ่า ใส่น้ำให้เป็นประโยชน์เนาะอันนี้ตัวอย่างคือเพิ่นเฮ็ดไฟฟ้านี่ อันนี้เป็นสร้างเก็บเขาคนได้ เอออยู่ส่วนบ้านแล้วเพิ่นจะไหว รวมๆกันเนาะ นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าสางเก็บเขา ตัวเนี้ย มันจะไหวรวมกันอยู่ปีละ อันนี้ทั้งส่วนบ้านอีกทางหนึ่งเนาะ ทางตะเวน ตกตัวเนี้ย อีกทางส่วนพุ่นทางตะเวนออกผมก็มีแหละเนาะ แหละหมู่บ้าน บรรยากาศดีเนาะบ้านอางอก็เป็นบ้านหนึ่งแหละที่น่าสนใจ แต่ระยะทางเข้ามาค่อนข้างไกลอยู่ นี่อันนี้เป็นน้ำลิ้นแหละ เนาะที่เป็นอ่างเก็บน้ำ ที่ทางโครงการเพิ่นมาเฮ็ดให้กับชาวบ้านเนาะ เป็นป่ากาแฟเต็มเลยอ้อมข้างหมู่บ้านนี่ เนาะเพิ่นบอกว่า กาแฟกับเพิ่นเขาซื้อขายกันประมาณ โลหนึ่งสิบเจ็ดพันกีบเนาะแต่บ่หลายได้ พูนบ่โนดก็ได้ ต้นหมักเสเวอร์เนาะเออ หมักเสเวอร์ที่เราสามารถ หนึ่งกินนะนะแซ่บหลายเลยเนาะเป็นอาหารอีกอันหนึ่ง เออหมักน้ำหมักอื้อหมัก เนาะต่างๆนั่นแหละผลไม้ดอกไม้เนาะ ที่สาบานมันกับปลูกกินเองบ่จำเป็นต้องซื้อเออ อันนี้เป็นห้องน้ำ นี่ นี่แหละเนาะส่วนหลายเขาจะเฮ็ดสวนแหละ ปลูกเครื่องปลูกกินเองเลยเนาะแถวบ้านเพิ่นเออ นี่เอื้อยเพิ่นบันสวน บ่ได้ไปสวนบ่มื้อนี้บ่ไปไร่เนาะ
นักจอมแกคือฉันจำกังลาวแก
<laughs> เนาะเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจภาษาลาวปานใดเนาะ
งลิดีอามหันจำกังลาวชุบโปร
เออเออ <laughs> อยู่ข้างบ้านเบิ่งวิวเพราะว่าอยู่ข้างนอกมันจะเงียบนะเอออยู่ห่างบ้านเขาเอิ้นว่าเออก่อนเข้าบ้าน นี่ นี่อันนี้เป็นสางเก็บข้าวที่ชาวบ้านเพิ่น สร้างไว้อะนะเนาะเออนี่ สางเก็บข้าวมันจะไว้อยู่ส่วนบ้านนะอันนี้คือวัฒนธรรม ของอ่าชนเผ่าปะโกะเพิ่น เนาะเพิ่นจะไว้อยู่นี่แหละ เออนี่ ให้หลายไว้เนาะ รวมกันอยู่พี่ เออ เต็มอันนี้เอื้อยเพิ่นมาแต่ ให้แต่สวนไปเอาน้ำอยู่สวนบ้านเนาะเออ เพราะว่าทางสวนบ้านจะมีน้ำเป็นสวน
มาแต่ชวน
เออได้ยังแหละ
มาเป็ด ปลูกกับยางบง
เออปลูกยางโบงวะ
อ่า
เออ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 ไปปลูกแต่เช้าเถอะ
แต่เช้าแล้วเคยปลูกมา
เนาะเออ อันนี้มาแล้วมาแต่เวียกแล้วโอ้ไปจากโมง
ไปห้าโมง
โอ้ไปหาโมงเช้าผมไปปลูกยางโบงปา อันนี้แหละเนาะคนเขตนอกเด้เนาะตื่นเด็กลุกเช้าเออนอนเด็กลุกเช้า อันนี้เป็นวิถีชีวิตเนาะเออรูปแบบลักษณะเรือนซานบ้านซอง เพิ่นเด้อเนาะ โอ้ยามเช้านี่บรรยากาศดีดีเด้เนาะเออ อากาศก็คักแฮงเออ เบิ่งแล้ว นี่ ภาพบรรยากาศ <coughs> แถวบ้านนี่เขาก็จะปลูกยางโบงน้ำเนาะอาชีพเขาเออปลูกข้าวไร่ปลูกกาแฟ เออ ยางโบงก็ได้ขายคือกันเนาะเป็นอาชีพอันหนึ่ง แหละ บรรยากาศยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิเตรียมไปไร่ไปสวนแล้วจะหน่อยนี่ก็สิไปไร่เนาะ ไปซักข้าวตื่นเช้ามามีหมอกละ นำภูเขาพุ่น เออ โอ้ อืม อายะแนวนี้นี่เขาให้อยู่เฮือนเอาหลานเนาะส่วนหลายพ่อแม่เขาแล้วไปเฮ็ดเวียกอืม นี่แหละอายะเพิ่น เนาะ
เอาอันไหนกอบ
อายะนี่เอาหลานเนาะอายะเนาะอยู่เฮือนเอาหลานเนาะ ไปสวนไปเฮ็ดเวียกนำเขาบ่ได้อืม เนาะ นี่แหละวิถีชีวิตคนเขตชนบทเขตนอกเฮาเนาะ ไป เนี่ย โอ้ไปสวนแล้วบ่
เออไปชวน
เออ ผมสวยแหละเริ่มเตรียมไป เตรียมไปงานแล้วอ้าว
อันนี้เป็นของขวัญที่ระลึก
นอ
แต่ละชนเผ่าแต่ละชนเผ่าคอยจะชื่อเมื่อ
โอ้ซื้อใบเท่าไหร่แหละ
หมดจำเรื่อย
ฮะ
หมดจำเรื่อย
หมดจำเลยไปว่ายัง
หมดจำนำเมื่อยหมดจำนำเมื่อยงาน แปลความเฮาคือแสนห้าสิบพันกีบ
อ๋อแสนห้าสิบพันกีบเนาะ มันซื้ออาจอยได้นี่เออ
ช่างเขาเอิ้นช่างอ่าช่าง้ช่าง
ช้างว่ะโอ มันจะห่างเนาะ
อาจอยเอาตัวตัวข้าวสารที่ที่ฮะ
ใส่ฟืน โอ้ตัวที
นี่นี่ข้าวสารที่ชนิดเขาเอิ้นอาจอย
เออเออเออ ทีทีนั่นนี่เป็นอาจอย
อ่า คือตัวเขาไปอ่องอ่องน้ำ
ถ้าห่างๆแล้วเป็นช้าง
อ่าช่าง
โอ้ช้าง
โมเมนต์ช่างในช่างช่าง
ช้างโอ
อืม
้ ช้าง
เป็น
เนาะ
พยัญชนะซอสร้าง
เออใส่ใส่ฟืนใส่หยังก็ได้เด้ใส่ผัก
ใส่ฟืนเสื้ออันอันนั้นคือ
อืม อืมใส่ผักใส่หยังไปให้ไปให้นาเปสลัง
ไปไปให้ไปหน้า
นี่แหละภาพบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้าน เนาะรวมๆ เดี๋ยวจะเลาะไป เนาะทางมุมนั่นอีกเนาะไปเลาะเบิ่งพาทุกคนเลาะเลย นี่จะมีหมูนี่ก็เป็นผักเนาะต้นไม้ที่เป็นปลูก ต้นมะอื้อมะเต่าเพิ่นคั่วเพิ่นได้เนาะเออ นี่ฟืนหลายหลายเลย นี่ เนาะ หางไก่นะ เลี้ยงไก่ต้นไม้อันนี้เป็นซ่านเฮือนเนาะ โอ้เฮือนหลังนั้นก็งามเนาะเฮ็ดเฮือนใหม่ใหญ่ละ เออ กองฟืนกองหยัง นี่ เขาเตรียมฟืนเตรียมหยังไว้หลายเลยเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ ว้าว เนาะจะมีต้นตะบองเพชร เฮ็ดเป็นสวนเลยเนาะ <laughs> มันจะเฮ็ดเป็นสวนปลูกผักเลยอยู่นี่ปลูกไว้เลี่ยนๆเลี่ยนๆเนาะสุดท้ายเป็นสวนที่สัตว์สัตว์เข้าไปบ่ได้เพราะว่ามันจะถึงน้ำมัน นี่เป็นเฮ็ดเป็นสวนปลูก หมาก เขือเนาะปลูกผักเลยเออที่บ้านนี่ก็จะมีน้ำรินเออ นี่แหละ นี่โอ้เฮือนหลังนี่งามนะเนาะเป็นท่า สีแดงงามเลยนี่เออ มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแดดร้อน
เอออาบน้ำก่อนจังมือ
เอ้ เอ้กระตา ใส่น้ำเมื่อกินเลยนี่นะนะ เอาน้ำใส่กระตุก เออ นี่แหละภาพบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้าน เนาะรวมๆ เดี๋ยวจะเลาะไป เนาะทางมุมนั่นอีกเนาะไปเลาะเบิ่งพาทุกคนเลาะเลย นี่จะมีหมูนี่ก็เป็นผักเนาะต้นไม้ที่เป็นปลูก ต้นมะอื้อมะเต่า อ่า นี่ต้นมังกรเพิ่นปลูกไว้เป็นเสยเนาะ <laughs> ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานก็เป็น ภาพบรรยากาศช่วงนี้ก็โอ้หญ้าขึ้นละเนาะเขียวงามเลย เออ นี่เขาก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะเพื่อนแบบใกล้ๆกัน สนิทสนมกันเล่นม่วนโฮเซลนำกันละ ก็อยู่แบบสบายๆกันเออ นี่ต้นกาแฟก็เป็นหมากเลย กลางบ้านแหละเนาะเหมือนกับต้นไม้ทั่วไปแหละนี่เป็นเอิ้นเรากินข้าวแล้วนะอันนี้เป็น <coughs> เป็นแม่ในบ้านนะเนาะเออ นี่หมู่พ่อเมื่อ
ถงยาได้เบิ่งเนาะ
Mẹ cho chúng mày
เมื่อคืนนี่เฮามานอนอยู่เฮือนในบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะนี่เฮือนละ
trên rồi rồi chả.
เออ อันนี้
โอ้ยถงยาสูบไม่ได้ป้าได้ผายไปนำตลอด
แม่เพิ่น เอออันนี้เป็นพ่อเพิ่นเนาะ เออ
พอของพ่อบ้าน
เออพ่อของพ่อบ้านเออเออเออ
อันนี้คือบอนอยู่บอนเศร้าของเฮาเด้อนี่เป็น
นี่ล่ะ นี่อยู่เฮือนเพิ่น
มากันนอนเป็นตอนรับดีขนาดเลยนอนอยู่ในบ้านเลยบ่ต้องนอนเฮือนอื่น
อืม อืม กินข้าวกินน้ำเฮือนเพิ่นต้อนรับดีพ่อเพิ่นนี่เออ จักอายุจักปีแหละ พ่ออายุจักปีแหละ พ่ออายุจักปีแหละ เนาะเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจภาษาเนาะ นี่แหละกำลังสิกินข้าวเช้านะมาจ้านำกัน
เป็นหูตาโห เป็นแห่กูเดินไปปลูกลงนั่น
นี่ เนาะทีมงานเฮา
เออ
เห็นอาหารที่ครอบครัวในบ้านจัดเตรียมให้ นี่แหละ หลังจากกินข้าวแล้วเฮาก็สิเดินทางต่อแล้วบัดนี้เออนี่
ดีวีนะ
เอาเอา เอาจานเลยเอา เป็นอาหาร
เริ่มเริ่ม
บ้านๆจากครอบครัวในบ้านเพิ่นต้อนรับเฮา
อะไรเนี่ย
มา
ยังไงจัดเหรอ
นี่แม่เพิ่นมา
กันมามา
อันนี้แม่ในบ้านเนาะ อันนี้ก็ในบ้านเฮาได้เนาะ ในบ้านเฮานี่อายุจักปีเลยในบ้านเนี่ย
ตับ
เออเนาะ
ยิ่งบ่ ไม่ใช่
ในบ้านยังหนุ่มหน่อยอยู่เนาะวัยรุ่นเลย เพิ่นให้เป็นในบ้าน <coughs> และมื้อนี้เพิ่น
คือมันยิ่งแล้ว
จะประชุมนะ
หลานว่าได้หลาน
จะประชุมเลือกตั้งในบ้านอีกเนาะเออ
เจ้าบ่ เจ้า
นี่
เจ้า
เพิ่นต้อนรับเฮาดีเนาะนี่ ทีมงานเฮานอนอยู่สบายเมื่อคืนนี้ กลางคืนก็มีเดือนแจ้งได้เมื่อคืนนี้เฮาตื่นมาโอ้ คักสุดเลย
เดือนหน้า
จนแจ้งเลย
เนาะ
แหมหนึ่งคำเดือนหก
อืมแจ้งเลยเมื่อคืนนี้คักคักบรรยากาศดีสุดเลยอยู่หมู่บ้านนี่
ตื่นมาส่องเบิ่งป้า
เอาเนาะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศอันหนึ่งเด้อเนาะสำหรับ หมู่บ้านอางอเนาะเอา
บ้านไม่เปะ
เนาะคักหลายเออ หวังว่าเทื่อหน้าเทื่อในเราสิได้มีโอกาสมาแวะมาเล่นมาเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งเนาะเออ หวังว่าเราติดตามภาพบรรยากาศการเดินทางต่อไปพุ่นแหละ และ เนาะอันนี้เป็นทีมงานเฮาได้มื้อนี้เฮามากันสี่คน นี่แหละ เบานุชเบาคม ตอนนี้เฮากำลังพักผ่อนเนาะเออ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี FM. วิถีไทบ้าน วันนี้ก็ร่วมเดินทางนำกันเนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่นอันนี้เบานุชเพิ่นกำลังไปกับเฮาเป็นครั้งแรกเนาะม่วนหลายม่วนหลาย เนาะเมื่อคืนนี้นอนเฮือนในบ้าน ม่วน เอาสบายดีตอนเช้าวันใหม่เด้อเนาะหลังจากที่เฮาออกมาจากหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะซึ่งเป็นหมู่บ้านอางอแล้วเราก็มีโอกาสได้เดินทางแล้วก็มีโอกาสได้ ชมธรรมชาติตามภูเขานะเนาะแล้วก็ได้นำ ภาพบรรยากาศงามๆเนาะเกี่ยวกับ หมอกแล้วก็วิวธรรมชาติเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเอาเราก็ได้เดินทางมาช่วงหนึงแหละแล้วเราก็ได้พักผ่อนในนี่ ซึ่งมีอีกครอบครัวหนึ่งที่ได้พักอาศัยอยู่ในกลางภูนี่เนาะอ่าเพิ่นก็อยู่แบบธรรมชาติเลยเนาะแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่แถวนี้อ่าแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวสบายๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศข้างในนะอันนี้เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งครอบครัวหนึ่งเนาะที่อยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นก็มักอยู่แบบธรรมศาสตร์ได้คนท่านนี้เนาะ เขาก็มาอยู่ไร่อยู่สวนแล้วก็สุดท้ายก็เป็นบ้านเป็นเฮือนเลยอยู่ กันม่วน โอ้นี่เป็นสวนมันต้นเพิ่น อยู่ภูดอยเลย นี่เนาะ นั่น อยู่ข้างลุ่มมันเป็นบ้านได้ เป็นหมอกเป็นวิวงามภูเขาอากาศดีสุดๆทุกคน เนาะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศอยู่ลาวใต้เฮาเนาะเมืองตะโอย แขวงสาละวันนะ โอ้ดินเพิ่นนี่งามมาเลย เนาะ เพิ่นเฮ็ดการเกษตรอยู่นี่เลยอยู่นี่ เออ อันนี้เป็นหญ้าที่เพิ่นปลูกให้สัตว์เลี้ยงเพิ่น อยู่หันจะเป็นหมู่บ้านนะ เป็นหมู่บ้าน นี่ สองผัวเมียอยู่นี่ โอ้คักอะไรสุกคน เนาะมันจะเป็นภูเขาอ้อมเลย อ่าเป็นภูเขาอ้อมเลยแล้วเป็นเฮือนอยู่นี่ เออ พุ่นเส้นทาง อันนั้นเส้นทางที่เขาขึ้นไปเมืองสมวย เนาะออกชายแดนเวียดนามเลย นี่อยู่นี่ โอ้ วิว โอ้อันนี้เป็น <coughs> นี่ อันนี้เป็นสวนเพิ่นนะอ่าเป็นสวนเพิ่น อันนี้เป็นคน ที่อยู่บ้านตุ้งแตงเก่าอะไรที่เขาเขาไปนอนนั่นแหละเนาะที่บ่มีคนอยู่อะไรเออนี่ เพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่โอ้คักสุดเลยนี่ เนาะ จะมี <coughs> สองผัวเมียเนาะ นี่ เพิ่นมาอยู่นี่โอ้ธรรมศาสตร์คักเลย คักวิวงามเลยนี่ อ๋อ เนาะเพิ่นเฮ็ด ตูบ เฮือนก็ได้นะสิเฮ็ดเฮือนบ้านสวนก็ได้นี่ อยู่กลางหัวภูเลย ถือว่า คักหลายเนาะคักหลายอากาศก็ดีพร้อมนี่ เออสองผัวเมียอยู่นี่ ผู้นี้นี่มีลูก มีลูกสาวห้าคนผู้ใด
เลย
เออนี่อยู่นี่
ก็หาตุจูนเลยหนน่ะบิบิเลยบุ
เออนี่
ชูตุตาเบตุบดูบเลยบนชู
ตุบลู
นั่ง
เลยทันนั่ง
เลย
นั่งมานั่ง
รับนะ
อืม
นายหนีตั้มมันหาชู
กูดึงแต่งปรุงบัวกู
อืม
ดึง
แต่ปลาแรงนี่ตี
ชะป้า แจ้แจ้ปะเตตีลอยแต่
โอ
เก็ดลูตุบดูบเลยบิบิ
้ โอ้วิเออวิเออวิเออ
อืม
วีปรุงบวยอิงกู
นายเย็นก็ เออเออวิเลยเลย
ให้ดอาชัก
เลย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 
อืม
มาเลยยอ
ปังกูปังไงปรุงบัวงะ
อืม
เออ อ่า
เลยดีบิเลยดีอัดตอด
แจ้แจ้แต่ตะกู
อืม
เลยมารับในบน
อารังยวดเทเน่
อืม
อ่ะ
ตุตะตุกูเลย
โจโจบิตมัด
ตะ
สู้
นี่แหละเนาะ
เออ
ผู้หญิงส่วนหลายจะเปกระตาแหละเพื่อใส่เครื่องใส่ของได้เนาะอันเขาเอิ้น
อ่ะ
อาจอยเนาะ
เดี๋ยว
โอ้เฮาอยู่แนวนี้น้ำน้ำนี่เฮาไปเอาอยู่ไสน้ำนี่
เอาแต่น้ำฝนนี่แหล้ว
เออเนาะอันนั้นคือน้ำฝนที่เราตรงไว้ อ๋อแสดงว่าคิดว่ามีน้ำไกลๆน้ำรินน้ำหยังบ่มีเนาะ
บ่
อ๋อแต่ว่าต้องใส่รถไปตักเอาเนาะน้ำจั่งได้หรือว่าใส่กระตุกเป้มา
มีแต่ใช้กระตุกแล้ว
พอได้ใส่ เออ
เกียร์มาแต่ใกล้
เออคักหลายคักหลายสวนเจ้านี่งามหลายเนาะเออ ถือว่าได้บ่อนงามบ่อนดีเลยเนาะอยู่นี่เออปลูกต้นไม้ก็เป็นหมากนี่มะม่วงมักมี่เออเป็นเลยสบายเนาะถือว่าอยู่แบบธรรมชาติ
ตะกี้มีแต่ชวนยังบุงหมดในแถวลุ่มดุด
เอ อ
เป็นชวนมันมัน
เออเออบ่จำเป็นต้องไปซื้อบ่อนอื่นก็ได้เนาะปลูกเองกินเองเนาะ ปลอดสารเคมีอีกธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เนาะปลูกก็งามแล้วอยู่นี่ เออถือว่าเป็นภูมิปัญญาเนาะของคน ท้องถิ่นแถวเขตนี้นะเนาะนี่เฮ็ดเฮือนซานบ้านช่องนี่
นึกมาลิงกูคนหนึ่งได้แห่แงะตังยังโบงแงะแน่แงะลีอึดวิท
คักได้เนาะคักหลาย ข้อยก็ยังมัก
ของจูนตรง
อากาศแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้
ตัดกระลองไงที่
แล้วก็สถานที่สวนของเพิ่นนี่ข้อยมักเลย
อ๋อตรงตะลิงเอีย
เนาะข้อยมักเลยนี่ เนาะเฮาเฮ็ดบ้านสวนอยู่นี่สบายเลยนะเนาะงามมาเลย
ตกอยู่
เนาะอยู่บ้านพ้นภูเขาเลยแต่ว่าจุดค่อนข้างเสียก็คือน้ำเนาะน้ำมันค่อนข้างไกล เนาะถ้าว่าเฮาอยู่นี่เนาะ มีทุนฮอนแน่เจาะน้ำบาดาลเนาะใส่ได้เลย
แงะลิตังรังแล้วแงะยังโบง
ใส่แสงโซลาร์เซลล์เป็นบ้านสวน
ตั้ง
โอ้งามสุดเลย
แต่ละไอโล
เนาะนี่
ทุกคนอันเฮากำลังลมมันมานะ ลูกมันนะก็คือนี่นะต้นยางโบงนี่เต็ม
อืม
แต่ว่าเขาว่าต้นยางโบงเนี่ยตอนนั้นราคามันลง
มือตรงตัดยังโบงบ่ยอตัด
เออ
ดุดเบิดหลายเบิดเนาะบ่ได้ทำลายเขาดุดเบิดแล้วปลูกมัน
กระลองไม่ดุดวิท
อืม
พอปลูกมันแล้วราคา
เออแม่นแม่น
ไป
เมื่อกี้นี่กำลังลมกับ อ่า
ไว้นี่เลยรถจักรเนาะ
น้าบ่าวน้าสาวเพิ่น
เออ
ตอนแรกขึ้นมา
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกยางบงแล้วก็ตัดบงเบิดเนาะ บาดนี้เพิ่นบงเป็นราคาเนาะเพราะว่าเพิ่นตัดบงและปลูกมันนะ
ไปย่างไปเลยไปหน้าเลยเนาะ
แล้วเราก็เลยแนะนำวิธีการ
เมื่อเฮือนเนาะเมื่อบ้าน
ให้กับเพิ่นเนาะลองเบิ่งเนาะอ่าลองเบิ่งให้เพิ่นแบ่งดินเป็นสี่ส่วนหรือสามส่วน
ไอ้เงี้ยก่อนเกะกิจาทุกคนลัง
บงก็ให้ปลูกมันก็ให้ปลูก
กระดาลัง
ต้นไม้กินหมากก็ให้ปลูกเนาะอ่า
เอ่อมอเดอร์ไว้บงจาง
อ๋อไปหมอ
เพื่อ
กันนะ
เฮ้
เอาคนนี้
เพื่อ
แจม
<laughs> เพื่อเวลาอ่า
ไอ้งอเขาเลยโยนไอ้นี่คุย
บงเป็นราคาก็ขายบงเนาะ
เนี่ยส่วนไร
เพื่อ
อันเบิด
ราคาหมากใหม่เป็นราคาก็ขายหมากใหม่
แต่
อะนะ
ผู้หญิง
เออเนาะ
ราคาเอาตัวนี้ได้
ปลูกหมากนงหมากนัด
ผู้ชายกับยาง
เออไปเวียกแหละเนาะ
ผู้หญิงห้องผู้ชายย่าง
ผัวเมียอย่างตามกลกันไปแล้ว
เนาะเนาะพอเนาะ
เออกระเป๋าทุกว่าเออกระเป๋า
โยนกระหัง
นี่ลืมแล้ว
อันนี้เป็นรูปแบบการเฮ็ดตูบเฮ็ดเถียงหน่อยเด้อเนาะเผื่อว่าหลายคนอยาก อ่าไปเฮ็ดรูปแบบนี้เนาะเออสบายเลยไปเฮ็ดรูปแบบนี้ก็ได้
อ่ะโอ้ไม่
เออ
ตัวเลียดกันนะ
เนาะ
เอ๊ะเอาขอบใจเนอะ
นี่แหละ รูปแบบตูบหน่อยเพิ่น
กำลังเว้านำเขาอ่ะ
อยู่สบายสบายเลยนี่มีห่มใหม่อยู่เออนี่แหละ เผื่อหลายคนอยากได้รูปแบบเอาเอาก็ นี่กาแฟเพิ่นก็ปลูกนี่เนาะนี่แหละ แต่ว่า คนเขตนอกเพิ่นนะที่จริงเพิ่นก็มีความดุมันได้ เนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็คักเลยมีสถานที่งามๆแต่ว่าสิ่งที่เขาขาดก็คือขาดในการวางแผนเนาะจัดการนะนะเพราะว่าเขาก็บ่มีความรู้ด้านนี้นะเรื่องคนละปลูกวางแผนการจัดการเนาะ ว่าสิปลูกหยังแหน่เฮ็ดแนวใดแหน่นะ เอาอันนี้ก็ดีได้ นำเรื่องราวเรื่องหนึ่งเด้อมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะ กลับเมื่อก่อน จะเดินทางต่อได้เอาคิดว่าเขาจะเดินทางเข้าไปเมืองสมวยพุ่นแหละเนาะพาทีมงานเข้าไปเมืองสมวยไปพักผ่อน เนาะกินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นละอ่า เอาเนาะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ในการเดินทางเด้อ โอ้งามหลายเนาะงามหลายสวนเพิ่น เออเอา ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปแหละเป็นภาพบรรยากาศอยู่กลางภูเขา โอ้อากาศดีอะลิเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังเริ่ม ซักข้าวไห้น้ำแหละเนาะ ซักข้าวไห้น้ำเนาะปลูกข้าวไห้เออเป็นได้ซักข้าวไห้แล้วแล้วบ่
ยัง
เออ
กำลัง ว่าสิซักและกะเกียมแล้ว
เออเออเออกำลังกะเกียมสิซักข้าวไห้ อืม เอาเดี๋ยวเราจะเดินทางก่อน
กาแห้งกาแก้ว
เออ
กาไทยกาตักก็
อัดไว้เลย อัดเพราะว่าย่านสัตว์ ย่านสัตว์เลี้ยงสัตว์ยังมาเข่าเนาะ เราจะล็อกอัดไว้ เอาไปก่อนเด้อไอเด้อคำเอิญหลายๆ เอานาสิไปเล่นน้ำอยู่เฮือน <laughs> คำเอิญคำเอิญ